Are you ready?
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะไอตีมิเตอร์บิดนะคะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับเซิร์ฟ Minecraft 1.5.2 ตะลุยเซิร์ฟ with Latte นะจ๊ะ
อีกแล้วนะฮะ
อีกแล้วนะคะ ต่อกันเลยนะคะ <laughs> ก็พอดีมัน
แต่ตอนเรานี้ไม่รู้เหมือนกันนะ
เพราะว่านี้มีเซิร์ฟเปิดใหม่นะคะ แล้วไอก็เข้ามาเป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ เป็นแอดมินหรือ staff วะ
ตัวป่วน
เป็นแอดมินหรือ staff
เป็นยศเฉยๆอะยศเฉยๆอะ
เพราะยังไงมันก็เป็น member อยู่ดีก็คือเสกของได้นะคะ แต่ก็คือเข้ามาก็เป็นเทพทูเลยนะคะ VIP GM 1ก็ไม่เป็นไรหรอก <laughs> ก็คือแอดมินเจ้าของเซิร์ฟชื่อออมสินนะคะ ก็อีกเรื่องหนึ่งก็เดี๋ยวมาดูเรื่อง spawn ก่อนนะคะผม น้องคุยกับมันหน่อยดิ เดี๋ยวมันเหงาน่ะ
เออ เออ
โอเค ที่จริงไอก็เพิ่งเข้ามาค่ะ ดูไปนิดหน่อยไม่ได้ดูอะไรเยอะหรอก แต่ก็จากที่ดูก็สบายตาดีนะคะ ดูเรียบร้อยดี แต่ไอว่าคงจะมีตกแต่งอะไรนิดหน่อยแหละ เพราะว่ามันเพิ่งเปิดนะคะ ยังไม่ค่อยมีคนมามาก ตรงนี้ก็จะเป็น shop นะคะ มาถึงกูก็พา shop เลยนะคะ น่าจะขายเกือบนะคะ เกือบ ใช้คำว่าเกือบนะคะ เกือบหมด
พี่ แม่งขอแมรี่หนูเว้ย
เฮ้ย แต่งงานกันได้ด้วยเหรอ เจ๋งว่ะ
ได้จะมีใครแต่งได้
เราก็แต่งกับมันไป แล้วก็มีเสียงวิวเข้ามานิดหน่อยนะฮะ
อะ พี่ไม่คิดจะห่วงน้องใช่ไหมเอองอนเออ
เอ้ย น่า แต่งไปเถอะ
เออ ตามคำสั่งพี่นะ
<laughs> โอ้ไม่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 ไอ้เหี้ยตกใจ
มองว่านะพี่นะ พิมพ์แล้วนะ
เงา
พิมพ์ไปแล้วนะ
พี่ขอโทษ
อ้าวแล้วแกแต่งอะไรเนี่ยเหลือ enter อย่างเดียว
ไม่เอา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 
นี่
อ้าว
พิมพ์ไปแล้วเหลือ enter
โอเคนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโพนะคะ โพฐาน 5.5 5x5 นะคะ ก็จะเล็กอยู่ แต่ว่าราคาอยู่ที่ 1,500 อยู่ที่ 1,500 นะคะ แล้วก็ 10x10 อยู่ที่ 2,000 แต่ว่าเป็นลาพีชนะคะ แล้วก็ไดมอนด์ 20x20 3,000
ฉันไม่เจอตัว
อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ โพ
พิมพ์เลยเอาไว้เอาไว้เอาไว้ ไม่เต้นก็ได้
ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ของ <coughs> อย่างที่บอกของน่าจะขาย <coughs> เกือบหมดทุกอย่าง เกือบนะคะ ขอใช้คำว่าเกือบนะ
No แมรี่แล้ว
แล้วตรงนี้ก็เป็นอะไรไม่รู้นะไอยังไม่เข้าเลยอะจริงๆ น่าจะเป็นคุกนะคะสำหรับคนที่ทำผิดนะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ enchant นะจ๊ะ ไอก็ยังไม่ได้เห็นเลย เดี๋ยวมาดูที่ของฟรีก่อน ของฟรีอันนี้วิธีรับก็เป็นแบบนี้นะ
ผม ค่ะ
เข้ามาเข้าตัวเลยเหรอ อ๋อ ก็จะเข้าตัวเลยนะคะ
เข้าเลย
ก็จะเข้าตัวเลย แล้วก็
VIP
อันนี้ก็จะเป็น จะเข้าตัวพี่ ก็จะเป็นไม้นะคะ ไม้โอ๊ก แล้วก็ ไม้อะไรวะ ไม้สนปะ น่าจะเป็นไม้สนนะคะ แล้วก็ไม้เบิร์น มีไก่
ไม้สอนแล้วก็ไม้เบิร์ด
แล้วก็มีไก่นะคะไก่ได้ครั้งละ16นะคะ
ไก่ไก่ไก่ ไก่
เนื้อได้ครั้งละเท่าไหร่ ออกไปสิ
ไม่รู้ว่าไป
ได้ครั้งละ16นะคะ แล้วก็ พอได้ครั้งละ เอ้า แย่งที่อีก
32
ได้32 นะคะ
32
โอเค dirt ไอ้พวกนี้น่าจะได้ครั้งละ32 แล้วป้ายก็ได้ครั้งละ8 โอเค
ก็อย่างละครึ่งอ่ะเออง่าย
ก็อย่างละครึ่งนะฮะ ตรงนี้ก็เป็น VIP นะคะ เอ้ย ไม่ใช่ VIP เวลครั้งละ30นะคะ ก็คือแบบชุดละ30อะไรก็ว่าไป เดี๋ยวทิ้งก่อน ทิ้งของได้นะคะ
นี่หวานมากแหม เล่นลาวา
เอาจริงๆไอก็ใส่ในไอ้นี่ก็ได้นะเว้ย เออโง่ โอเคนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนของฟรี มีทั่งนะคะ ก็ที่คาดว่าถ้า
มันเป็นแฟนเราไหมชูการ์แคทชูการ์แคท
ฮะ
เนี่ยมันถามอ่ะ
ฮะ ก็นายเป็น กับน้องเราไปแล้วนี่
ตั้งเล่นๆเฉยๆเถอะ
ไงก็ได้ แล้วก็น่าจะครบแล้วนะคะ แล้วก็มีข้างบนอีกแต่ไม่รู้ อ้อ วาร์ป วาร์ป วาร์ปไปยังไม่ได้วาร์ปเลย <laughs> วาร์ป วาร์ปอยู่ไหนวะ วาร์ปอยู่นู่นนะคะ ตอนนี้ไอไม่ได้สนใจอะไรเลยนะเนี่ย
ผมไม่ลาวา
<laughs> โอเค วาร์ป วาร์ปเข้าไปก็ นี่ วาร์ปมาได้นะฮะ
ทำทีพีไม่ได้อะ
อ๋อ ที่วาร์ปมันจะอารมณ์ประมาณแบบนี้นะฮะ อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็น spawn นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น spawn แล้วก็ เมืองก็จะอยู่ข้างๆนะคะ ล้อม spawn ไว้ spawn ก็จะเป็นศูนย์กลางนะจ๊ะ อันนี้ไอไม่รู้อะ น่าจะเป็นที่ PVP หรือเปล่า ไอก็ไม่แน่ใจนะคะ เดี๋ยวกับ spawn เพียบนะฮะ โอเค อยู่ไหนวะ ทางนี้ ทางนี้ อันนี้ก็จะเป็นหิมะทรายอะไรก็ว่าไป อันนี้น่าจะเป็น PVP จริงด้วยนะคะ เอ้า ชิบหายละ นี่กูเกิดที่ไหนเนี่ย อ๋อ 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 บั๊กนะคะ จ้า อ่ะ ชิบหายละ อ้าว <laughs> แฟนออมสิน น้ำหวานได้ยินพี่ปะ
ฮะ
เออ
แค่เราสิว่า
ตกใจ จ้า เอาที่สบายใจเลยจ้า
ของ
ก็นี่ก็เป็นเซิร์ฟใหม่นะคะ ที่ ไอก็อยากให้ทุกคนลองมาเล่นดูนะคะ ถือว่าเป็นการโปรโมทเซิร์ฟเป็นในตัวนะจ๊ะ ก็มาแนะนำเซิร์ฟเฉยๆนะคะ เซิร์ฟเพิ่งเปิดใหม่แบบสดๆร้อนๆเลยก็ ช่วยเขาโปรโมทหน่อยนะ
แล้วพี่ไอจะแจกของไหมฮะ
เฮ้ย แจก ถ้าเขาให้แจกพี่ก็แจก
ถ้าแอดมินใจดีเหมือนเซอร์เนนก็แจกเออ
เออใช่ ถ้าเขาให้แจกพี่ก็แจกอยู่แล้ว เพราะพี่เป็นคนใจดี
แหละ
แต่ว่ามันจะมีข้อเสียตรงที่อาจจะมี bug มี delay อะไรนิดหน่อย แต่ก็โอเคนะคะ อาจจะมีแก้ไขอะไรได้ในภาคแบแบแบ ในภายภาคหน้าก็มาเล่นกันเยอะๆนะคะ เดี๋ยววินมาถ้าปลดก็ น้องแปลให้พี่ที เดี๋ยวพี่ขอจัดการตรงนี้ก่อน เซิร์ฟก็รับได้ 12 คนนะคะ ก็มาเล่นกันได้ ก็เพิ่งเปิดนะคะ รหัสเซิร์ฟก็อย่างที่เห็นในตรงนี้นะคะ ก็คือ 37187158 175 แล้วก็ จุดตรงกลางนะคะ 2 อัน แล้วก็ 40024 นั่นเองนะคะ ก็มาเล่นกันได้นะจ๊ะ แล้วมีที่ไอกำลังสงสัยอย่างหนึ่งนะฮะ อ๋อ มันมีที่ทางทะลุนี่เอง ก็ว่าอยู่ว่าสร้างมาทำไม เชดเด้ มันคืออะไรเอ่ย มันคือที่ไหน มันคือที่ไว้ให้สร้างสวยๆเล่นหรือ ก็ต้องดูต่อไปนะคะว่า ตกใจ เออ ตกใจ รู้สึกว่าผู้ชายคนนี้จะเจ้าชู้นะฮะ เพราะว่า มีแฟน3คน ไม่2คนนะฮะ เอาพี่เอาน้องนะฮะ <laughs> ไม่เกี่ยวกันเลย
นะ เกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยวเลย เอ้ย ตกใจ
อ๋อโอเค TP อย่างนี้ได้แต่ TP ไม่ได้โอเคพี่ไม่ต้องรับนะน้องแค่รอดู
แอดโพละ ขอบคุณค่ะ เย่ รีบวิ่งพอดี โอเคก็ บ๊ายบายค่ะ ทำกิว
วิมุย
เฮ้ย
窓を開けて小さくつぶやいた。 How are you? 誰もいない部屋で一人。